หานุวัฒน์จะได้ขึ้นครองราชย์หรือไม่
เขาว่ากันว่าแข่งเรือแข่งพายนะมันแข่งกันได้ แต่แข่งบนแข่งวาสนาเนี่ย มันแข่งกันไม่ได้ อะไรที่มันไม่ใช่ทำยังไงมันก็ไม่ใช่ อะไรที่มันใช่ไม่ต้องดิ้นรนมันก็ใช่ อย่าพูดมากเรื่องเลยนะคะ เวลาตกนะมันเจ็บแรงนะจะบอกให้ ไม่ตก ไม่ที่ไหนนะลูกนะ
นี่ที่ไหนพระเจ้าค่ะ
บัลลังก์หลังไม่ต้องกลัวหรอกลูก
ไม่เคยเห็นมาก่อน
ทุกคนมากันพร้อมหน้าพร้อมตากันก็ดีแล้ว
พี่คะ
วันนี้บัลลังก์เก่าแห่งนี้ จะได้รู้ว่า ใคร คนใดกันเล่าจะเป็นเจ้าของแผ่นดินสิรุโรงแห่งนี้ มีข้อแม้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น
เขาไม่อะไร
สิงหานุวัฒน์
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
หากเจ้าอยากจะเป็นเจ้า ไหนนะลูกนั่งบัลลังก์นี้ให้พ่อดูหน่อยสิ
แต่แม่มันจะยากแค่ไหนเชียวบัลลังก์แค่นี้ใครๆก็นั่งได้
ไม่ยากแต่มันเป็นบัลลังก์เก่าซึ่งมันศักดิ์สิทธิ์
ทำไม
เราต้องกราบไหว้บูชาพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง
แต่แม่
ให้เขาได้รับรู้ว่าลูกแม่น่ะจะเป็นกษัตริย์องค์ใหม่แห่งศรีนุโรแล้ว อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกล่าว
ให้เก้ากระบอกบวงสรวงก่อน
ต้องอัญเชิญให้เรียบร้อยบวงสรวงเรียกมาทั้งหมดเลยลูกเขาจะได้รู้ว่าวันนี้ลูกจะเป็นกษัตริย์องค์ใหม่แล้วลูก
โอ้โห โอ้โห แม่ เดี๋ยวอวยพรเลย
ไป
อวยพรเลยตอนนี้ตั้งบัลลังก์ เอาเลยนะพี่เจ้าค่ะเอาเลย
เอาเลย เอาเลยไม่ลุ้นอยู่
ว้าว แม่ หาเสียงเลย เดี๋ยวหลับเป็นเพื่อนลูกจะตั้งอาบวงสรวงเลย
สองคนแม่ลูกรวม
พอย่อกรประนม ขึ้นเหนือเกต
สมก็เป็นครูนาฏศิลป์ลูก
ทั้งพี่พายพี่เป็ดพี่ตาย โอ้ ลูกจะบนหัวหมูเน่า ทั้งเล่าลงผีตะโก หัวเย็บผ้า
หนูรู้ลึกมากเลยนะ
หลดทับมือตาย
เอา
พระเสื้อเมือง กางเกงเมือง
นี่
มีด้วย
มันจะออกแนวจีสติงแล้วนะลูกนะ
ตีสติงเมืองผู้เรื่องฤทธิ์จงสถิตดังวังให้นาง ได้ ทั้งกุ้งไก่แม่มาเทศไก่กันลูกก่อน
ขอแรงช่วย
อย่าห่วงช่วยมาเร็วทั้งกุ้งไก่ เสือป่า พากันไป เหนื่อยนะเนี่ย ถ้านั่งได้ จะระบำรำแก้ง บน
ปัญญาอ่อนทั้งคู่
โอ้แม่
มีเสียงด้วย นี่ก็บ้าอะไร
นั่งเลยแม่
หนูเหนื่อย หนูเหนื่อยแล้วไปแล้วนะแม่
ราชโอรส สิงหานุวัตร ขึ้นบัลลังก์
แม่
เฮ้ย
สบายมาก
ไอ้
แม่
หนูหลับมาทำไมลูก
แม่
ทำไม ฮะ
ไม่ไปนั่งเลย
ทำไมอะไร ไม่มีผี
ไม่กำลังมีผี
ไม่มี
มีแม่ มันถีบหนูลงมาเนี่ย
เหนื่อยไงเหนื่อยลำเยอะไปหน่อย
ยังไงก็เล่าก่อนเลย
เดี๋ยวยังไม่หมด
นั่งไม่ได้
ไม่ใช่ฟังเมื่อสักครู่นี้ ลูกบวงสรวงซอยเยอะไปนิดนึงเหนื่อย ขอแก้ตัวไหมคะ
แก้ตัวไง
มีตัวช่วย
ได้
นาเต้
เดี๋ยว
นาเต้
ใครช่วย
แม่มีตัวช่วยหรอ นาเต้
ผมฉันเนี่ย
เห็นไหมลูกเห็นไหม
ใครไม่รู้
หนูเห็นไหมน่ะ
ไม่มี
มี
ไหนอะ
หน้าเห็นไหมลูก
ไม่มี
มี
มีผีตัวหนึ่งอะ
ก็
เอาพี่นัตตี้อย่านั่งบนลังเด้อผมลังมีผี
ไม่มีอะไรน่ากลัวกับฉันแล้ว
พี่ลองนั่งดูนะ
แม่นางข้าหลวงนัตตี้ ช่วยฉันหน่อย
ต้องการอะไร
นั่งบัลลังก์ให้ที หากนั่งได้ โอนลอยมาเดี๋ยวฉันให้แก 35,000
35,000
ค่าโอนออกเองด้วย
ไม่พอใช้หนี้
มันก็สุดตัวแล้วนะไป
ถ้านั่งได้
เอาไปเลย 35,000แล้วโอนลอยมา
ขึ้นเลย
จะนั่งได้หรือ
ดูนะเตียง
ฟ้าหญิงเพคะคือหม่อมฉันจะถามฟ้าหญิงเนี่ย
ว่า ว่า
คือก็ขึ้นไปนั่งใช่ไหมเพคะแล้วหม่อมฉันเนี่ยได้เท่าไหร่
35,000ไง
35,000คือ35,000ได้ไหมคะ
นั่งไปก่อนเลยพอนั่งแล้วก็โอนกลับมาแค่นั้น
ฟ้าหญิงมัธยากราบพระบาทเพคะ
มีอะไร
อยากจะให้ฟ้าหญิงอวยพรอวยชัยให้นางได้
อวยพรเหรอ
เพคะ
โชคดี
ขอพระทัยเพคะ เอาวะ ผีกูแล้วลื่นเอง ไอ้เหี้ยผีโง่
ขำอะไร
เปล่าเพคะหม่อมฉันเห็นลางๆขอพระพรหน่อยเพคะทูลกระหม่อม
ขอให้เจ้าหมดหนี้หมดสินโดยไว
ไปพี่เพชร อีนี่เยอะ
ว่า
ผีก็ไม่เว้นไอ้เหี้ย
พี่ไปเลยนั่งไม่ได้อะ
ท่านผู้ชมอันเป็นที่รักยิ่ง ฉากนี้พบและสัมผัสกับพระเอกในใจของท่าน
เอ้าโนออกอีกรอบเหรอ
ว้าย ว้าย
เฮ้ย เออสโนเปิดผิดพระโลก
โน่ล่างสองเหรอ เฮ้ยมีอีกเหรอ แค่นี้โลกเขานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะ
สโนเปิดผิดพระโลก
เปิดผิดหรือเปล่า
นี่พี่โลกเขานั่งอยู่ตรงนี้ลูกเปิดทำไม
เสียงปรบมือต้อนรับเป็นกำลังใจ
มีน้ำใจ
นีโน่ สุดที่รักครับ โอ้โหหวานเจี๊ยบ
เราเปลี่ยนไปแม่
ทำไมผมเต้นอย่างนี้
เมน พรุ่งนี้ไปนครสวรรค์นะ
มิ้น
เดี๋ยวมึงก็โทรมาบอกว่าป่วยอีกนะ
ทำให้ใจหายองค์ราชบุตรรังไข่ของแม่
โดนรังสรรค์
ไม่ใช่ เขามีแล้วนะรังสรรค์หนูราชบุตรรังไข่ของแม่
แม่เห็นโฆษณาบอกผู้ก่อตั้ง
โอ้โห
หาว่าผู้ก่อตั้งกับหนูว่าผู้ทำลายลูก
ช่วงนี้โน่ป่วยเหรอ
ทำไมล่ะ
ทำไมซูบนะโน่
อ๋อหนูแพ้น้ำเกลือครับแม่
สิโรชินี
นะคะ
นี่ใคร
องค์ราชบุตรของเราที่อยู่นอกมดลูก หม่อมฉันแอบเอาไว้ หม่อมฉันท้องนอกมดลูกแต่ไม่กล้าบอกว่าพี่ชื่อราชบุตรรังไข่ มานี่ลูก
ชีวิตกูท้องนอกมันลูกเหรอเนี่ย
โอ้ยบุตรของแม่ถึงคราวแล้วลูกถึงคราวที่ลูกจะต้องเฉิดฉายหลังจากที่แม่เก็บตัวลูกมานานบ่มแล้วบ่มอีกถึงเวลาที่ลูกจะต้องเปิดตัวนั่งบัลลังก์เลยลูก
ครับแม่
เชิญนั่งได้ได้เป็นเจ้า
ข้าพเจ้าเป็นคู่แข่งกับลิเกสุดที่รัก
ชื่อ
ข้าพเจ้าสุดที่
เหลือ มิ้นเที่ยงคืนครึ่งแล้ว
ไกลนะลูก
ไกลนะ
ไกลนะลูกอ่ะ
เหลือเวลาอีก5 นาที มาตรฐานลิเกไทย การร้องการรำจากพระเอก สุดที่เดียว ลิเกย่อมมีศิลปะ ขึ้นไม่ได้หรอพี่ อ้อมีควงด้วยมีควงด้วยอ้อ มึงอย่ามองหน้ากูบ่อย พี่เกาะไว้เลย อะไรของมันวะ ตายแล้วโอ้นีโน่ลูกแม่
ว่า
โอ้ยลูกเป็นอะไร งอนใครลูกหนูงอนใครลูกรังใคร
ชาตินี้หนูเป็นพระเอกไม่ได้หรอกครับแม่
ทำไมลูก
ผมมอนมันไม่อยู่
ผมมอนมันไม่ดีเดี๋ยวแม่สั่งอันใหม่ให้ลูก
หมายมีเล็กเนี่ยแล้วนะตัวน้อง
ผมมอนอันนี้มันไม่ดีลูก
มันลื่น
ผมมอนทำไม่ดีสั่งร้านไหนไม่เอาแล้วนะร้านนี้ไม่ซื้อแล้วไปซื้อร้านอื่นลูก
ไม่ต้องครับไม่ต้องไปที่ร้านนะครับไม่เกี่ยวที่ร้านครับ
เกี่ยวที่ไหนอะ
หัวครับ
แม่
มี3 คนแล้วยังนั่งไม่ได้
อย่าเพิ่งถอดใจ หม่อมฉันมี
มีเหรอ
อะไรอีก
ติดต่อไว้ รู้ว่าขึ้นไม่ได้
เหรอ
แต่ติดต่อไว้
ดีเลยมาสิมาแก้ปัญหาให้แม่ก่อนตอนนี้ อย่าให้ตกถึงมือนะ
พี่จ๋า
สรรหานะทำไมอ่ะโอกาสฉันมีอยู่ยังเหลือตัวเลือกฉันยังเหลืออยู่
โอ้โหหมอปลามาด้วย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวมีอะไรโทรไปที่โทรไปเมื่อวาน
โทรไปจ้า
มีอะไรอ่ะมีอะไร
อันนี้หมอปลาเปล่า
หมอปลา
ทำไม
รัตนา
โอ้โหมาครบเลย
รัตนา รัตนา
อะไร เรียกกูทำไมว่าไง
ไอ้เหี้ยนี่เล่นเหมือนว่ะ ไอ้เหี้ยไอ้ตัวอื่นไม่ดีตัวนี้ดีว่ะ อยู่เนี่ยกินยาเนี่ยรัตนากินยายัง
โอ๊ยมันมามึงให้กูกินแต่ยามึงอย่าพูดอย่างนี้กูนะ กูไม่ได้บ้าเดี๋ยวกูสั่งให้พาลงโทษมึงอย่างหนักเลย
ไอ้เหี้ยผัวเขาคงภูมิใจนะเล่นไหนนะ สวัสดีครับสวัสดีที่โทรไปแจ้งว่ามีอะไร
สวัสดีจ้า ได้ มีผี
มีพี่เหรอ
ใช่
งั้นลองให้ทุกคนลองยืนนี่ลองยืน
อ่ะนี่ทุกคนคะยืนขึ้นเดี๋ยวหมอปลาเขาจะเช็คผี
ทุกคนต้องยืนนะ มันก็ไม่เห็นมีมันผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะ
คือ ฉันเคยดูที่แบบเวลาถ้ารู้ว่าตรงไหนมีผีจะอ้วกไหม
ใช่ครับ ผมจะมีอาการออกมาเลย
มีอาการอ่ะวันนี้อาการจะเป็นยังไงคะ
อ่ะ พัฒนาถือของมันต้องลองดู
เดี๋ยวมันก็ทุบมึงเอาหรอก
เดี๋ยวตรงนี้ผมต้องขอดูข้างหน้านะข้างหน้าก่อนข้างหน้าไม่มีอะไรนะ
ไม่มีนะคะ
ตรงนี้ดีทุกอย่างเลยในตรงนั้นคนตรงคนดูดีหมดแต่ดีหมดเลย
มาดูตรงนี้
มันไม่มีอะไร
มันต้องมันมีอะไรผิดปกติ
มันไม่มีได้ไงคะหมอก็เนี่ย
มีไหม มีไหม
มันมีสิ
ไม่มีตรงนี้
มันถ้ามันไม่มีมันจะเป็นยังไงล่ะต้องมี มัน
มีไหม
ก็ไม่มีอะไรนะ อากาศมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ
มีไหมอ่ะ
ไปดมนางเอกซะแล้ว
เนี่ยกระหน่ำมันตอนยืนตรงนู้นนี่
ดูที่เอา
โอ้ยผมแย่ครับแย่ครับแย่ครับ แย่ครับ
อะไรอ่ะ
ไปยืนนู่นเลยไปยืนตรงนู้นเลย
มาดิ
แสดงว่าตรงนี้ต้องมีอะไรนะ
ตายแล้ว
มาแก้กรรมก่อนมาแก้กรรมก่อน
มันต้องมีอะไรตรงนี้
มันจะมีครับ
ไม่มีอะไรนะว่าบางทีนะ
โอ้
ศาสนาเนี่ย
ยืนตรงนี้ไหม
มันก็ไม่มีอะไรนะ
ไอ้ไม่ดี
เฮ้ย
ไม่มี
มันก็ไม่มีอะไรนี่ว่าทำไมเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยผมแย่รู้สึกแย่มาก
ตรงไหนตรงไหน
ผมแย่ครับผมแย่ครับผม
อะไรพี่
ตรงไหนมีหรอมีผีเหรอ
เหม็นมากเลย
เหม็นผี
เหม็นผีก็เหม็น
อะไรเหม็นอะไร
วางนะก็เนี่ยออกไปเดินสายมีปตทมีแต่เว้นนะแวะ
ผีเหรอ
แวะหลังลิขสิทธิ์มั้ง หลังได้ตรงนี้ บริเวณรอบๆไม่น่ามีอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ลักษณะไม่น่าจะมีอะไรอ่ะ
คนทำการ
แต่ต้องเอาทุบมาทุบต้องทำตรงพิธี มันต้องเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เดี๋ยวมันถามว่ากูเดินแค่นี้เหรอ
นี่คือนี่ตรงนี้
ใช่ตรงเนี้ยแหละ ตรงเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหม็นผี
อยากเล่า
ไม่อยากอะไรตอนนี้คะ
มี
มีหรือเปล่า
ตรงนี้
เอาแบบนี้ในเมื่อมาแล้ว
ได้เลยเนี่ยตรงนี้
ลองนั่ง
แสดงว่ารับขันรับไปไหม
เขาเป็นบัลลังก์ผีสิง
อ๋อแสดงว่าเคยอ๋อ
เขามีคนสาปแช่งเอาไว้ไง
เก่าคนแก่นะ
ลองนั่งได้ไหม
เดี๋ยวลองนั่งดู ผมอาจจะสื่อได้นะแต่จะทำได้ไม่ได้ดูจริงๆแต่จะช่วยเต็มที่นะ
ช่วยนะช่วยหน่อยนะ
ได้
ระวังระวังผีมาแล้ว
อะไรนะอะไรนะ ไอ้สัตว์กูฟันขาขาดเอาสิเอาสิเอามึงกับกูก็ได้มาที่มา ไอ้สัตว์จะฟันให้ขาหรือข้างเดียวเอาที่เอา นี่เห็นผีนะเนี่ย แล้วไง
เห็นผีแล้วเนี่ย
ไงอะหมอปลาเนี่ย
หมอปลา
เห็นผีอ่ะ
โอ้ย
หมอปลาเจอหมอปลาก็ดีแล้ว
คนนี้จะไม่ได้ถีบเขาไปทัวร์เนี่ย
ใช่
นี่บัลลังก์ตัวเองเหรอ
บัลลังก์ของกู
เอาห่วงทำไมแล้วของกูตายไปแล้วให้คนอื่นเขาดิ
กูไม่ให้ไอ้พวกคนชั่วมานั่งหรอก
เอานี่ช่วงนั้นเลยเหรอ
คนชั่วไม่ให้มานั่ง
อ๋อ
มันคือสายเลือดไอ้ทรรัก
เอา รอเอาแล้วไม่มีใครนั่งไว้แล้วจะห่วงทำไมแล้วมีคนนั่งได้นี่
มีนั่งได้อยู่คนหนึ่ง
ไหนไหนน้องชี้คนไหนนั่งได้นะ
โน่น ไอ้คนชุดเขียวเนี่ยนั่งได้
นั่งได้ไงก็ให้เขาขึ้นมานั่งที่จะไปห่วงทำไม
แต่กูไม่ให้มานั่ง
ทำไมอ่ะ
มันไม่เคยทำบุญไปให้กูเลย
ไม่เคยทำบุญเหรอ ผมนี่ไหว้พระสวดมนต์ทุกวันนะแกงต้มแต่สายได้กินปะ
ไม่ได้กิน
บัวลอยไข่ บัวลอยใส่ไข่ได้กินไหม
ไม่ได้กิน
น้ำเนื้อมันก็ไม่ได้กินหรอก
ไม่ได้กินเลย
สงสัยพระยัดห้าหมดแล้ววะ ไม่ทำไม่เดี๋ยวอันนี้ตกลงกันก่อนนะ บัลลังก์เนี่ยอย่าห่วงไปเลยมันจะเป็นเวรกรรมที่ตัวเราเราไปพูดไปเก้อเถอะ
เหรอ
เชื่อผมเดี๋ยวผมจะทำพิธีให้กันนะ
ทำบุญไปให้ด้วย
เดี๋ยวผมเอาทำพิธีให้ด้วยกรวดน้ำความขันไปให้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวทำพิธีให้ด้วยเดี๋ยวทำอะไรอยากกินอะไรบอกมาเลย
โอ้ยอยากกินได้นี่จังเลย
อาหารหวานขาวผมทำให้หมด
อยากกินแกงอ่ะ
แกงอะไรอ่ะ
แกงไอ้เนี่ย
แกงอะไร
แกง คนบ้ากามนิยมแต่สังคมรังเกียจอ่ะ
คนบ้ากามนิยมสังคมรังเกียจแกงอะไรอ่ะ
แกงกะหรี่
แกงกะหรี่จะกินตอนไหนกินตอนไหน ตอนนี้เลย
กินตอนนี้แหละ
โอ้ยปูหมูไก่ไม่มีขายแล้ว
เฮ้ยกูไม่กินอย่างอื่น
ไม่เน้นไก่ไม่เน้นกุ้ง
กูเน้นแต่กะหรี่
เน้นแต่ผงกะหรี่อะไรจะทำไปให้กินแกงกะหรี่ใช่ไหม น้ำอยากกินน้ำอะไร อยากกินน้ำอะไรคอแห้งหรือปากซี
คอแห้งเหลือเกินหลายปีอยากกินน้ำเนี่ย
น้ำอะไร
น้ำที่ไม่เหมือนกับน้ำอย่างอื่นน่ะ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำชา
น้ำชา
ชาเนี่ย
ชาอะไร
ชาไข่มุก
ชาไข่มุก
โอ้ยอยากกินเหลือเกิน
ไปกินตอนไหนอ่ะ
กินตอนนี้อยากกินชาไข่มุก
ไข่มุกไม่มีเลยแต่ไข่หมานะเอาไหมล่ะ ไม่ไข่หมาก็ต้องไข่กูแล้วล่ะเอาไหมดีไหมเดี๋ยวทำให้เอานี้ตกลงกันนะ คุยกันให้รู้เรื่องนะ ถ้าเกิดคนนั้นนั่งได้นะ
นั่งได้
ห้ามออกมาทีบนะ ถ้าไม่ทีบเลยเดี๋ยวทำบุญไปให้เลย
ตกลง
อาจจะแถมได้แถมกับข้าวย่างด้วย
อะไร ซอย
จุซอยจุซอยจุ เดี๋ยวแถมซอยจุให้ด้วยน้ำจิ้มเด็ดๆเลย นะห้ามออกมาทีบนะโอเคนะตกลงนะโอเคไป ไปทำบุญให้ทำบุญให้
หมอปลาคุยคนเดียวนี่
โอ้ย รู้แล้วผมรู้แล้วนะตรงนี้มันมีอาถรรพ์
พี่คุยกับใครอ่ะตั้งนานเลยท่านหมอปลา
มันมีอาถรรพ์นะเขาทราบแทงไว้ตั้งแต่โบราณโบราณนะ
จริงเปล่า
เนี่ยมันมีเจ้าของเขาห่วงไว้
แล้วมันต้องแก้ยังไง
คราวนี้มันมีคนที่มีบุญญาบารมีคนหนึ่งมันต้องมาแก้อาถรรพ์นะ เดี๋ยวนะคนนี้ไม่ได้เกิดวันไม่ได้นี่ลองขอลองชุดสีเขียวนี่
ไม่เป็นไรครับหมอ
ลอง ดูนี่ชุดสีเขียวขอโทษชุดสีเขียว
เจรจาเลยไหม
ทำไมครับ
เขาเป็นเจ้าเมืองนี้
ครับผม
ท่านรู้ใช่ไหมว่าใครจะนั่งได้มั่ง
รู้ครับว่าพอเขาบอกรู้บ้าง
คนไหนอ่ะ
นี่ชุดสีเขียวเนี่ยพอนั่งได้
จริงเหรอ
แต่ก็ต้องลองดูเราต้องลองดูเพราะวันเดือนปีเกิดเขาโอเคแหละ แล้วจะปลดล็อกตรงนี้ได้นะทำไมงั้นนะถ้าเกิดทำไม่ได้เอารัตนาไปไหนรัตนาเอาค้อนมาให้งั้นกูทุบนะ
เดี๋ยวใจเย็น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  เดี๋ยวจะให้นั่งจะให้นั่ง นั่งรังสรรค์ลูกพ่อ
ไม่ให้ทุบ
เจ้านั่งบัลลังก์นี้ให้พ่อดูหน่อยสิลูก ที่ปัดตรงนี้เลย
นั่งได้คนนี้นะนั่งได้
ข้าตั้งใจเสียงสัตว์อธิษฐาน ขอบนบานสารกล่าวองค์พัวมิน จะขึ้นครองบัลลังก์ของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงบดินทร์ ช่วยดล ที
คำสื่อสารของหมอปลา กับพระองค์ท่านทรงบดินทร์ บุคคลที่จะนั่งบัลลังก์นี้ได้
ยังไงก็ไม่ได้
นั่นก็คือราชโอรสณรังสรรค์ ดูสิว่า ราชบุตรณรังสรรค์นั้น จะครองบัลลังก์เก่านี้ได้หรือไม่
ยังไม่รู้เจ้าเลย ทุกทางดีนะ
อยากกลับแล้วเนี่ย
เสียเวลา
ยังไงก็ไม่ได้
ทำช่วยเลย ลองดู เพื่อมันจะได้อะ ทำไมมันใจเราไม่ใช่นะ เดี๋ยว อะไร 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 อะไรอะไรของมึงอะไร
ขาขาด
เอาไงเอาไง
นี่ ใคร
ไม่เป็นไม่มีสัจจะแต่เดี๋ยวฟันขาคู่เลย
นี่ใคร
นี่ไงคนนี้จะบอกที่ดังได้ไงเอาไง
นายรังสรรค์เหรอ
ใช่ไง
โอ้คิดว่าไอ้มิ้นนะพี่
ไม่ใช่ดูหน้าด้วย
อ๋อนีโน่เลยเนี่ย
นี่นีโน่เลย ไป
โอ้นายรังสรรค์โอ้ขอบคุณหมอปลามากนะ
เอาไง ขนนกจะเอาไว้ไหมเดี๋ยวให้กูถางก็ออกเลย
คนเป็นน้ำ ขอคุยกับนายรังสรรค์หน่อยนะ
เอาจะคุยก็คุยนะให้คุยแป๊บเดียวนะ
นายรังสรรค์เอ้ย ปู่เก็บบัลลังก์นี้ไว้ให้กับเจ้านะลูก
แล้วไป
ปู่ขอให้เจ้าครองบัลลังก์แห่งนี้ ด้วยทศพิธราชธรรมนะลูก เอาไว้เจอกันชาติหน้า ส่วนชาตินี้ ปู่ลาก่อนลูก
บัลลังก์นี้
ไม่ต้องกลัวทำบุญไปให้ทำบุญไปให้
ตกต้องเป็นของรังสรรค์
ทำไมมันไม่ลงมา แม่มันไม่ลงมาแม่
ทำให้พระองค์ท่านนั้นได้ไปผุดไปเกิดสักทีครับ
น้องหลังสัน ลูกของแม่นั่งได้เหรอลูก
นางรังสรรค์เป็นคนนั่งบัลลังก์แห่งนี้ได้
นั่งได้เลยนั่งได้คนนี้นั่งได้เลย
บัลลังก์แห่งนี้ใครก็นั่งไม่ได้ นอกจากองค์พระมหากษัตริย์ตัวจริงเท่านั้นไปสืบสานวงศาเป็นกษัตริย์สืบต่อเสด็จพ่อต่อไป สิงหนุวัฒน์ นั่งไม่ได้ณรังสรรค์นั่งได้ ณรังสรรค์ลูกพ่อ พ่อขอฝากบัลลังก์นี้ไว้กับเจ้า ให้ถือด้วยทศพิธราชธรรม รับไปลูก รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
นางรังสรรค์ลูกแม่